หลายคนคิดว่ากินจุกกินจิกเพราะห้ามใจไม่ได้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของใจ มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนค่ะ เวลาที่อินซูลินมีระดับสูงในร่างกาย ร่างกายจะปิดโหมดการใช้ไขมัน จึงทำให้เซลล์ขาดพลังงาน พอเซลล์ขาดพลังงานสมองก็สั่งหิว จึงทำให้เราต้องไปกิน ทั้งๆที่ในร่างกายเราอะมีพลังงานสะสมเต็มไปหมด การจะไปบอกคนดื้ออินซูลินบอกว่าเธอ เธออยากตัวเล็กลงก็กินให้มันน้อยลงสิ มันเหมือนกับไปบอกคนที่อดนอนอะแล้วง่วง บอกเขาว่า เธอ เธอก็อย่านอนสิ คือมันฝืนธรรมชาติไม่ได้ค่ะ เพราะเราเลือกที่จะไม่หิวไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะแก้จากต้นเหตุได้ค่ะ เริ่มจากการปรับสมดุลให้ฮอร์โมนอินซูลินอีกครั้งหนึ่ง คืนนี้หมอมัดจะไลฟ์ง่ายๆ เล่าเรื่องว่าฮอร์โมนอินซูลินมันเกี่ยวข้องกับความหิวและการสะสมไขมัน เราสามารถปรับสมดุลอินซูลินได้อย่างไร และวิธีธรรมชาติที่จะทำให้ร่างกายกลับมาใช้ไขมันได้อีกครั้ง